คลิปนี้มีคำหยาบคายและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ โอ้ น่ารักจังเลยอะ
เฮ้ย Robux หมดทำไงดี
Robux หมดเหรอ งั้นผมขอแนะนำนี่เลย LAWABUX บริการเติม Robux กด gamepass ผล Blox Fruits King Legacy Anime Fighter Anime Punching และ All Star
เฮ้ย
แถมยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกด้วย
โอ้โห สุดยอดเลย
ต้องที่นี่เลย ลาวาบัค หนู Rat Washing Tycoon มันคือแมปอะไรกันนะ อยากรู้ก็ต้องเข้าไปดูซะแล้วว้าวเอาล่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเกมที่มีชื่อว่า Roblox ซึ่งตอนนี้เราอยู่ในแมปที่มีชื่อว่า Rat Washing Tycoon นะคะ เอ่อ เหมือนแบบนี้มันจะให้เราล้างหนู เออ มันต้องทำยังไงบ้างนะ นี่ใช่ไหมเริ่มจากเราจะต้อง เออกดไปเพื่อเราจะได้มีเออหนูฟรี มีหนูฟรีหล่นลงมาอ่านี่ไงหนูฟรี โอ้ยหล่นลงมาทีละนิด เออเออตกบันไดเออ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 โอ้ชนกระเพกเจ็บไหมลูกมันนี่มาเดี๋ยวแม่จะเอาไปล้างให้นะ โอ้โห แล้วมาทีละตัวสองตัวแบบนี้ มาเรื่อยๆฉันก็ต้องล้างเรื่อยๆหรออ่าแล้วก็มาเหยียบตรงนี้เพื่อที่จะเอาหนูไปล้าง <laughs> ลงไปลูกลงไป โอ้โห ได้รอบละสองบาท แล้วเมื่อไหร่ฉันจะได้เออหนูถัดไปเป็นหนู grey rat เป็นหนูสีเทาสองหนูสีเทาซับโอ้ฉันฉันไม่มีตังค์อ่ะอย่าเพิ่งถามฉันตอนนี้เลย ตอนนี้เราก็ต้องรอหนูให้มันตกมาเยอะๆเพื่อที่จะไปล้างและเราก็ได้ตังค์นะคะ โอ้โหเรียกได้ว่า ใช้เวลากันนานพอสมควรไหนดูสินี่ล้างอีกแค่ไม่กี่ตัวก็จะได้สิบแล้วจึ๊บเอ้ยอะไรอีกนิดเดียวอีกตัวเดียวปรืบเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็นี่ไง ได้หนูสีเทามาเพิ่มแล้ว ต่อไปจะเป็นอะไรอะ albino rat คือหนูอะไรวะน่าไม่เคยได้ยินชื่อเลย เอาเป็นว่าเราไปเก็บหนูสีเทาแล้วมาก่อนดีกว่านะ จะได้มีตังค์เยอะๆ โอ้โหนี่พวกแกหล่นมาจากถังขยะกันแล้วเนี่ย แล้วพวกแล้วพวกแกหล่นมาได้ไง พวกแกปั๊มลูกดีๆกันเหรอ เฮ้ย มาแล้วได้หนูสิบสองตัวนะคะ มีบอกอยู่ตรงนี้ด้วยแล้วเราก็เอามาล้างตึงจวกจวกค่อยๆตกมาทีละนิด โอ้โห ค่อยๆตก ค่อยๆตก จะเสร็จวันไหนล่ะลูก พรุ่งนี้เลยไหม หรืออะไรใดๆจ้าไปลงไป อีกสี่ตัวเท่านั้น สาม สอง หนึ่งอ้าวอ๋ออ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่ ถูกแล้ว ถูกแล้ว โอเค หนูเท่าต่อไปเป็น ยี่สิบ บาทเอาเลย เหมือนไปดูมานะคะ เขาบอกว่าเราสามารถอัปเกรดซิงค์ได้ด้วยก็คือไอตัวล้างจาน ตัวล้างหนูตรงนี้แหละ เดี๋ยวเราไปเอาหนูเพิ่มก่อน อุ้ยเต็มเลยลูกๆ มานี่เร็ว คุณแม่คะรับหนูไปล้างด้วยค่ะ อู้ตอนนี้เริ่มเยอะขึ้นแล้วนะคะ โอเค มาเอามาเยอะๆฉันจะได้ล้างพวกแก โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราอัปเกรดเอ่อตู้ล้างกันดีกว่านะคะ มันจะได้ล้างเร็วขึ้น
ไม่งั้นละก็จะต้องยืนแบบนี้ไปอีกเป็นชั่วโมงแน่เลยอ่ะ เออ ค่อยๆลงไปทีละตัวสองตัว ทีละตัวสองตัว ค่อยๆลงไป ค่อยๆลงไป เออ
เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่หนูทุกตัวล้างครบเสร็จแล้วแล้วก็มาอัปเดตกันนะคะ ตอนนี้ก็หนูทุกตัวก็ได้ล้างไปที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาอัปเกรดกัน โอ้โห
ยี่สิบบาท เออ
ไหนดูซิว่าเราสามารถ summon หนูอะไรมาได้ โอ้โหสามสิบ
เออสามสิบดอลของฉัน
รู้สึกว่าเราสามารถ auto wash ได้ด้วยนะคะ
ล้างแบบอัตโนมัติ โอ้โหสองร้อยสี่สิบเก้าบอกได้เลยว่าไม่มีตังค์สักบาท ไหนดูซิ
อันนี้ auto collect ก็คือการเก็บแบบอัตโนมัตินะคะ ไม่ต้องมาเดินเก็บหรือเปล่าไม่แน่ใจ ส่วนอันนี้เป็น Ghost Rat โอ้ ghost ghost อะไร grow grow โอ้ my god มันแพงมาก
หนูทอง โอ้โหยสงสัยล้างหนูทองแล้วน่าจะได้ตังค์เยอะ แต่ตอนนี้ขอเก็บเอ้ย
อ๋อ ไอหนูที่ชื่อว่า มันชื่ออะไรนะออออะไรสักอย่างมันเป็นหนูสีขาวนี่เอง เดี๋ยวไปดูใบซิชื่อมันชื่อมัน อ๋อ albino อืม
เป็นหนูขาวตาแดง เออ แล้ว แล้วฉันต้องเก็บสะสมให้ให้ถึงหนู โอ้โห ราคาเป็นแสน
หนูอะไรราคาเป็นแสน โอ้โห เป็นล้านเลยก็มีห้าล้าน โอ้ my god ฉันต้องรออีกนานแค่ไหนเนี่ย ฉันถึงจะได้เงินขนาดนั้นอะรู้สึกว่าเราน่าจะเอาเงินไปอัพซิงค์ล้างจานให้มันไม่ใช่ซิงค์ล้างจาน ตู้ล้างหนู มันก็เหมือนซิงค์อยู่นะ เออ มันคือซิงค์นั่นแหละ ถ้าเราอัปเกรดไปเยอะๆ มันจะได้ล้างเร็วๆ แต่อันนี้แบบว่าล้างช้ามาก อ๋อ มันมีบอกด้วย เอ้ย
งั้นเดี๋ยวเรา เอ เอฟ เค กันสักแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่
เออ ในที่สุดมันก็หมดสักที หนูเป็นร้อยกว่าตัวนะคะ ในจังหวะที่เรารอหนูมันล้างเนี่ย โอ้โห เรียกได้ว่าตรงนี้ก็มีกองทัพหนูมาเต็มเลย โอ้ย
ขออนุญาตเก็บให้หมดเลยแล้วกันนะ โอ้โห
แกนี่ขยันปั๊มลูกกันจริงๆเลยนะ เฮ้ย โอเค ตอนนี้ก็มีเงินเยอะพอสมควร <laughs> เยอะหรือเปล่า ขออนุญาตเอาไปอัพตัวเจ้าเออเจ้าตัวล้างนี้เลยละกันนะคะ เพราะว่าเราไปเก็บหนูมาเยอะมาก ถ้าเราแบบว่า <laughs> เอามาอัพแล้วเอามาล้างเนี่ย มันจะได้เร็วขึ้นนะ
นี่มันเร็วขึ้นหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้โห
เป็นว่ามันก็น่าจะเร็วขึ้นอยู่สักสักนิดนึงแหละเนาะ งั้นก็ เอ เอฟ เค ต่อไปนะคะ เฮ้ย รู้สึกว่ามันก็ใช้เวลาเร็วขึ้นนะ เนี่ย แปลว่าอะไรรู้ปะเอาไปเลย โอ้โหหนึ่งพันเลยเหรอ โอ้โห งั้นแปลว่าเราต้องไปอัปเกรดหนูบ้างแล้วนะคะ อุ้ยเรียกได้ว่าหนูนี่เต็มไปหมด
เออ เอามาให้หมด เอามาให้หมด
ยิ่งหนูที่ราคาแพงเนี่ยก็คือจะให้ราคาดีกว่าใช่ไหม
งั้นลาก่อนนะเจ้าพวกรัฐทุย ฉันจะอัปเกรดหนูแล้ว
จึงจึงอ่าเสร็จแล้วก็น่าจะไปอันนี้ต่อไปเลย
โอ้ยไม่มีตังค์แล้ว
อุ้ยหนูใหม่มันชื่อว่า Small Red เหรอ Small อ่ะ Small เออสักอย่างเลยนะ ตอนนี้เรามีหนูสะสมอยู่ตั้งร้อยกับสามสิบหกโอ้โห เอ้ยหนู <laughs> หนูสีม่วง เอ้ยแล้ว
แกมาจากไหนอะเนี่ยรังพี่ๆแก ส่วนแกมาจากข้างบนเหรอ
เฮ้ยน่าจะใช่นะนี่ไงรังน้องโอ้โหมาเลยมาเลย
เอามาเอามาเอามามาให้หมดเจ้าพวกหนูน้อยปรปรปรโอเค
เอ้ยสงสัยจังเลยอะว่าตรงนี้มันคืออะไรทำให้เร็วขึ้นใช่ไหม
เอออ๋อวิ่งเร็ว
ขึ้นนะคะ ฉะนั้นเราจะไม่ยุ่ง
และเราก็มา
เอ เอฟ เค กันต่อดีกว่า ดูกันว่าในคลิปนี้เนี่ยเราจะสามารถปลดล็อกหนูได้ไปถึงเท่าไหร่ คนอื่นเขาก็มีบ้านที่สีแตกต่างกันเหรอเนี่ยโอ้ของเราเป็นบ้านสีแดงนะคะ งั้นเดี๋ยวขอ เอ เอฟ เค สักพักหนึ่งก่อน เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่นะคะ โอ้โห เรียกได้ว่าต่อให้เราจะมีหนูร้อยตัวนะคะ ตังเราก็ยังอยู่แค่เจ็ดร้อยเอง ฉะนั้นคิดว่า
โอ้โห กองทัพหนูโอ้ย โอ้ย เยอะเหลือเกินมาเลยลูกๆ โอ้ย
โอ้ยสองร้อยกว่าตัวได้มั้งเนี่ย โอ้โห ยังไม่ถึง หนึ่งพัน เลยนะคะ โอ้โห สงสัยจะอดอัพที่ล้างซะแล้ว ตรง เอ เอฟ เค กันอีกยาวเลยอุ้ยอุ้ยแต่ถ้าเรา เอ เอฟ เค รอบนี้ เราก็น่าจะเอาไปอัปเกรดตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ได้อีกนะคะ เดี๋ยวขอลองดูก่อนนะ ร้อยสี่สิบ โอเค ถ้าเรายืนอีกน่าจะได้ไปอีกประมาณสักเจ็ดร้อยนะคะ มา เดี๋ยวขอ เอ เอฟ เค ก่อนสักแป๊บนึงนะคะ แล้วกลับมาเจอกันอีกรอบนึง โอ้โห ตอนนี้มีอยู่ประมาณ สองพัน กว่าบาทแล้ว
มันไม่ใช่บาทสิ มันเป็นค่าเงินดอลลาร์
ตอนนี้มีอยู่ สองพัน ดอลลาร์แล้วนะคะ เรียกได้ว่า
ได้เวลาอัปเกรดเครื่องอาบน้ำของพวกแกแล้วสินะสพวกรัฐทุย เอ้ย อัปเกรดให้พวกเราเร็ว เราอาบน้ำซิกจนเบื่อแล้วอ่ะ
อุ้ยได้เลยจ้ะ รอก่อนนะ โอเค มาจึงโอ้โหโอ้โหรอบต่อไป ห้าพัน เอื้อ งั้นตอนนี้เรามาอัปเกรดหนูกันก่อนดีกว่า ปรอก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 
เอ้ย
อุ้ยตอนนี้มาหนูใหม่แล้วชื่อทอแรดนะคะ น่าจะเป็นหนูทอสูงหนูสูงเหรอ หนูสูงไหนขอดูหน้าหนูสูงหน่อย นี่ใช่หนูสูงหรือเปล่า มันหนูยาว มันยาวแบบนี้อ่ะ อุ้ยมีหนูตัวสีเหลือง อ๋อ นี่หนูทอคือตัวเมื่อกี้นะคะ เป็นตัวสีเหลืองๆ ไอ้ส่วนสีแดงนี่ไม่แน่ใจนะว่าชื่ออะไร
เออ เมื่อกี้ไม่ได้อ่าน
อ๋อ เป็น long rat นั่นเองค่ะ เป็นหนูยาว
เออ โอเค มาเลยลูกๆ มา เก็บไว้ให้เยอะ
ๆ จริงๆ แล้วสิ่งที่เราควรจะอัปเกรดก่อนน่าจะเป็น collect น่าจะเป็น collect นั่นแหละ มันจะเก็บแบบ auto ใช่ไหมล่ะ พอเราเก็บแบบ auto นะคะ เราก็สามารถยืนตรงนี้ได้เลย แล้วแบบว่ามันก็เก็บ auto ใช่ไหม แล้วมันก็ล้างเลย เฮ้ย เป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยนะคะสำหรับเออสี
ร้อยยี่สิบเก้าโอ้ไม่ไหวไม่ไหว ฉันไม่มีเงินนะนะ งั้นก็ เอ เอฟ เค ธรรมดาไปก่อนละกันเนาะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะคะ
ว่าจะได้เท่าไหร่ โอ้โห ตอนนี้หนูแม่งเต็มตัวไปหมดเลย
ขอไประบายหนูออกก่อนนะ เอ้ย งั้นขอเก็บไว้สักนิดนึง จะได้มีเยอะๆ
โอเค เอาละแล้วเจอกันอีกทีตอนเรา
เออล้างหนูเสร็จแล้วนะคะ เฮ้ย เหนื่อยจริงๆเลย
โอ้โห ตอนนี้ได้มาอยู่ สามพัน นะคะ งั้นเดี๋ยวเราจะอัปเกรดหนูเรื่อยๆเลย อยากรู้เหมือนกันว่าจะไปถึงไหนได้ ตูบตูบโอ้โห ชีสแรด โอ้ย อย่าบอกนะว่าเป็นหนูชีสอะหน้าตาจะเป็นชีสด้วยหรือเปล่าเนี่ย อุ้ย โอ้ย ทำไมแกเป็นตัวกลมแบบอุ้ยหนูชีสนั่นมันเป็นชีสจริงๆ ชีสแรดนี่ไม่ใช่แบบว่าหนูที่ชอบกินชีสนะแต่เป็นชีสเลย โอ้โห รู้สึกว่าที่นี่จะมีหรูไรแบบ เอ้ย แล้วชีสแรดเป็นสีเหลืองด้วยนะคะ ดูจากทางซ้าย แสดงว่าเงินดีแน่ๆ งั้นขอเก็บเกี่ยวไปเยอะๆก่อนละกันนะ แล้วค่อยไปยืน เอ เอฟ เค แต่ตอนนี้ก็เยอะมากแล้วนะเนี่ย อยากรู้จริงๆเลยว่าตอนเสร็จแล้วจะได้เท่าไหร่ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีดีกว่า
ขอเอ้ยเอ้ยออกไม่ได้
ขอไปยืน เอ เอฟ เค ก่อนนะแป๊บ อู้ ดูคอนโดพวกเขาสิ
เออ ของฉันก็มีแค่สี่ชั้นนะนะ เออ แต่ของพวกนายแบบว่า โอ้หนึ่งสองสามสี่ห้า
หกชั้น โอ้ my god หกชั้น
แล้วดูของฉันมีอยู่แค่นี้
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีดีกว่านะคะ เรามาดูกันว่าเราจะได้เงินเท่าไหร่
โอ้โห เอ เอฟ เค เร็วมากแบบว่า แป๊บๆก็เสร็จแล้ว
อุ้ยรู้สึกว่าถ้าเราเอาอันนี้ไป เอ เอฟ เค อีก เราเอามาอัปเกรดที่ล้างทีเดียวเลยดีกว่าทุกคน เหลือแค่ร้อยไม่ใช่สิ เหลือแค่แปดร้อยเองอะเอ้ยงั้น เอ เอฟ เค อีกสักแป๊บนึงละกันนะ แล้วก็ไปอัปเกรดกัน อู้ตอนนี้หนูชีส หนูชีสมีตั้งยี่สิบกว่าตัวอุ้ยราคาต้องดีมากแน่ๆ ตอนนี้ที่ล้างเราล้างเร็วมาก
ไหนดูซิ ขออีกสักเก้าร้อยนะ เดี๋ยวจะไปเอาอัปเกรด
โอ้ขึ้นเร็วมาก โอ้ โอ้ my god อู้ อู้เออใกล้แล้วใกล้แล้ว เอ้ยห้าพันแล้วนะคะทุกคน อัปเกรด โอ้โหยรอบต่อไป อะ อ้าว
เอานี่เราไม่ต้องยืนค้างก็ได้เหรอเนี่ย ฉันก็นึกว่าต้องยืนค้าง โอ้โหนี่ฉันโง่มาตั้งนานเหรอ
โอ้ย ต่อไป โอ้โหหนึ่งหมื่นเลยนะคะ งั้นเราเอาเงินที่เหลือเนี่ยมาอัปเกรดหนูกันดีกว่า
โอ้ย
ตอนนี้เราเหมาไปครึ่งกระดานแล้วนะคะเหลืออีกนิด
นึง เอ้ย
ฉันว่า part เนี่ย
เราน่าจะพอแค่นี้กันก่อนนะ ถ้าใครอยากให้ทำต่อเนี่ยก็ฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้ล่างด้วย แล้วเรามาดูกันว่าหนูในราคาเป็นหมื่นแสนเป็นล้านเนี่ยจะเป็นตัวยังไง โอ้โห ตอนนี้หนูหน้าตาแปลกๆก็เยอะไปหมด
เอ้ยเฮ้ย เมื่อกี้มันเห็นหนู เฮ้ย เมื่อกี้มันหนูอะไรอะ
มันตัวเล็กๆ สีแบบว่าเข้มๆ
หนูพิซซ่า เฮ้ย มีหนูพิซซ่าด้วย เอ้ยอะไรวะเนี่ยอุ้ยตอนนี้หนูล้างเสร็จหมดแล้วนะคะ งั้นเดี๋ยวเราขอล้างตรงนี้ให้เสร็จก่อน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบอย่างไรก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ให้ด้วยนะคะ ถ้าใครอยากให้ทำต่อก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปได้เลย เดี๋ยวจะมาทำ อี พี สองให้แล้วก็มาดูกันว่าหนูในชั้นเอ้ย โดนัทแรดหนูในขั้นต่อต่อไปนั้นจะเป็นอะไรบ้างนะคะ โอ้โห เอ้ยหนูพึ่งโอ้ยหนูสายลุง เออซัดแรดไม่แน่ใจนะว่าคือหนูอะไรอะฟอปป้าแรดโอ้โหแต่ละตัวน่าสนใจทั้งนั้นเลย งั้นคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อุ้ย เราล้างหนูเสร็จพอดี บ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ